ก็มาต่อกับคลิปที่แล้วที่เราตามขบวนมากันนะครับ ตอนนี้เราได้มาถึงวัด โมก วัดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้แบบโหรถพ่วงก็มานะ เออ ก็ดูดิ ซับลิ้มเจริญ นี่ โอ้โห กิก้า รอๆกันทั้งนั้นเลย โอ้ มากันเยอะครับ ประมาณ สิบกว่าคันนะ มาสิบกว่าคัน แม้แต่ละคันเนี่ย รอๆทั้งนั้นเลยครับ นี่คันนี้ เสี่ยหมูโชคกิติชัด คันนี้นี่แบบ สวยจัด ก็ผมก็เอาเจ้ามารวยจอดไว้ข้างในนะ จอดไว้ข้างในวัด เดี๋ยว ถึงเวลาถวายหินเดี๋ยวค่อยว่ากัน <coughs> นี่มากันเยอะเหลือเกิน ขอให้ลงรถแจ้มาจอดตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพอถึงเวลาหลังพระฉันเพลเสร็จปุ๊บ ก็ จะเริ่มถวายหิน นี่เลย นี่ครับซูโม่ หล่อจัดเลย คันนี้ แคนเตอร์ แบบมีหลายรุ่นที่มามากเลย นี่ผมชอบสองคันนี้มาก ซับพัดไหว นี่ครับเฉินหลงกันที่ว่าเคย ไปติดที่วัดแสนต่อครับ <laughs> มีแต่หล่อๆทั้งนั้นเลย โอ้ จะมีช็อตเด็ดมาเนาะเนี่ย เนี่ยครับทีมงานรถตู้รถคอกก็มานะ นี่ โอ้ แต่สองคันนี้นี่แบบ มา เข้ากันดี เข้ากันจริงๆสองคันนี้ ฟูโซกับอีซูเนี่ย <coughs> คันนี้เคยไปที่แสนวัดแสนต่อนะครับ ผมก็ไปมา ตอนนั้นที่ว่าเขาใช้ทำหกลากแล้วคันนี้ ติดสองเด้งนะครับ <coughs> อันนี้ก็ผมก็ไม่สบายนิดหน่อย นะครับ นี่รถปูนรถ เทรลเลอร์มากันเยอะครับ งานนี้ งานบุญใหญ่เลยทีเดียว โอ้โห มากันหลายคัน ฮีโน่เมกา แปลงหน้าเป็น โดมิเนเตอร์ครับ นี่รอ รอได้ใจจริงๆคันนี้ โอ้โห เพลงติดลิขสิทธิ์วะเนอะ นี่มิตซูเฉินหลงก็มานะ อ่าแล้วนี่ทีเด็ดก็คือคันนี้เลยล็อกกี้ โอ้โหล็อกกี้แบบ คันนี้นี่ทำมาจากอู่ไหนเนาะ โอ้โห สวยมากเลยอะ นี่ครับ รุ่นเก่า รุ่นเก่ามากันเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นปู รุ่นปูก็คือล็อกกี้เนี่ยแหละครับที่มา มากันเยอะ นี่ครับ แต่คันล็อกกี้คันนี้นี่ไม่มันล่อเตะตาผมจริงๆโอ้โห หม้อกระเตี๋ยว ทรงท่อใหญ่สองปากนะ โอ้โห เลดทั้ง เลดทั้งเกือบเกือบทั้งคัน นี่ไฟ ไฟเลี้ยวไฟท้ายใหม่ โอ้โห ล่อจริงๆคันนี้ แม่ โอ้โห มันล่อจนแบบ ล็อกกี้นี่คือเป็นตำนานจริงถ้าใครมีล็อกกี้เนี่ยแล้วมีงบบิ้วใหม่เนี่ยผมแนะนำเลยบิ้วเนี่ยบิ้วให้มันสวยๆอย่างเงี้ยโอ้โห แม่ ผมบอกเลยถ้าสวยอย่างเงี้ยไปที่ไหนเตะเตะตาทุกคนครับ โอ้โห ที่เหลือก็จะเป็นรถ ที่มาร่วมงานกันนะครับมากันเยอะมาก นี่ก็พี่ๆคนขับเขาไปกินข้าวกันนะครับ ส่วนผมก็กินเรียบร้อยแล้วครับเอาเจ้ามาเลยเจ้าไปในวัดเสร็จปุ๊บก็กินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว เราก็จะ ไป ร่วมพิธีกันก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะเริ่ม ถวายหินนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนถวายหินอีกทีนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม